สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมอยู่ที่อีกสาขาหนึ่งของรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับ แซมอยู่ที่สาขากาญจนาภิเษกนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับผม ติดกับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับผมลายล้อมรอบๆไปด้วยเต็นท์นะครับ แต่ว่าของแซมเนี่ยจะเป็นรถหมดสัญญาเช่า นะครับผมจอดได้อยู่ แค่ประมาณ 20 ไม่เกิน 30 คันนะเนี่ยนี่นะ ลายล้อมไปด้วยเต็นท์ต่างๆเลยนะครับ รอบข้างนะเนี่ยเต็นท์เลยนะ มีป้ายแดง MG อีกเนี่ยเต็นท์ทั้งหมดเลยเนี่ย นี่ข้างหลัง ข้างซ้ายขวา นะครับผม มาเดี๋ยวดูทางเข้าก่อนนี่ทางเข้านะศูนย์รวมรถยนต์ดีๆ ทางเข้านะนี่ ข้างหน้าเนี่ยก็คือถนนกาญจนาเลยนะครับผม ลงทางด่วนสุดทางเลยนะครับ ทางด่วน พระราม2สุดทางเลยนะ ตรงมาเรื่อยๆเลย นี่นะนี่ เนี่ยคือเส้นกาญจนาภิเษกนะ วันนี้พอดีแซมมานัดลูกค้ามาปล่อยรถที่สาขากาญจนาภิเษกนะ แซมก็เลย มาทำคลิปวิดีโอให้ดูหน่อยนะ สาขากาญจนานะอยู่ตรงนี้นะ นี่ก็จะมีจอดอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ 20 กว่าคันเองนะครับผมก็มันพื้นที่มันจอดได้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวแซมพาไปดูรถที่แซมคัดไว้อยู่ประมาณ 2-3 คันนะสวยๆ ที่น่าสนใจที่สาขากาญจนานะ เป็นตัว 4 wheel นี่แหละแซมคัดไว้อยู่ 1 คัน แล้วก็แคปแมนนวล1คันนะ นี่คันนี้เดี๋ยวแซมพาไปดูนะ น่าสนใจ แซมเบิกกุญแจไว้ละนี่กุญแจอยู่นี่2ชุดนะ2ชุด นี่นะ ก็คือตอนนี้เท่ากับ รถหมดสัญญาเช่าของอาคเนมีอยู่3สาขานะครับ มีสาขากาญจนา มีสาขาบางนา แล้วก็มีสาขาเทพารักษ์3สาขานะ แต่ว่าที่เนี่ยจะไม่ใช่โกดังนะครับ เป็นอยู่ในศูนย์รวมรถยนต์เนี่ย นี่นะแบบนี้ ที่เหลือนี่คือไม่แน่ใจว่า <coughs> เป็นรถที่มาที่ไปแบบไหนนะ แต่ก็ของแซมเนี่ยรถก็เหมือนเดิมครับของอาคเนนะ เหมือนเดิมเลย <coughs> มาดูคันแรกก่อนที่แซม แนะนำเลยก็คือตัว E Plus นะครับ คันนี้ 2.4 E Plus ปี 2020 คันนี้เลขไมล์150,000หรือ160,000นี่แหละ คันนี้ราคา 557,000 บาทนะ คันนี้นะ ไมล์160,000นี่แหละ แล้วก็มีคันหนึ่งเนี่ยคันนี้ราคา 519,000 บาทเอง ไมล์ 69,000 แต่คันนี้ แจ้งก่อนเลยนะครับมีอุบัติเหตุด้านหน้ามานะราคามันก็เลยจะถูกนะครับ 510,000 ไม่เกิน 519,000 เนี่ยมีคันนี้แหละนะครับผม ส่วนแคมรี่จะเป็นเครื่อง 2.0 คันนี้ 700,000 กว่าบาทนี่น่าจะ 700,000 กลางๆนี่แหละไม่100,000มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ รถตู้แนะนำไปดูที่สาขาบางนาหรือเทพารักษ์นะครับเพราะว่ารถตู้จะเยอะที่สาขานั้นจะเยอะกว่าตรงนี้เยอะเลยนะครับผมนะ มาดูคันที่แซมปล่อยเมื่อเช้าคือคันนี้เลยอัลติสนะลูกค้ามาชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ปี 19อัลติสคันนี้นะ เลขไมล์ 86,000 ราคา 359,000 บาทเอง ลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งมอบนะนี่ ก็ในส่วนของ กาญจนาเนี่ยก็จะมีตู้เนี่ยรองรับลูกค้าอยู่ด้านในเนี่ยอยู่ด้านนี้นะ อยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวแซมพาไปดูด้านหลังคันนั้นน่าสนใจมาก มาดูคันแรกก่อน คันนี้ติดบุ๊กแล้วนะ 4 wheel นะคันนี้ 4 wheel 2.8 4 wheel เกียร์ธรรมดานะ ดูก่อน เปิดก่อน นี่คันนี้สวย เลขไมล์ 149,952 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ได้ cruise control นะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา มีในส่วนของเนี่ย 4 wheel นี่หน้าจอมาพร้อมกล้องถอยหลังนะ นี่ พวงมาลัยเป็น multifunction push start นะครับผม คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคันนี้ 699,000 บาทเกียร์ธรรมดานะ เบาะไฟฟ้านี่ มาดูด้านหน้าก่อน คันนี้รถสวยนะ2193บอกเลยว่าสวยนะ ให้ดูฝาก่อน ดูเล่นๆ ดูเนี่ยฝาสวยนะเห็นไหม มกแผ่นเพจอะไรต่างๆสวยนะครับ นี่ <coughs> นี่รอย นี่ไม่มีในส่วนของโครงสร้างเดิมเห็นไหม mark เมิร์กต่างๆตรงกันนะครับสติกเกอร์ครบนะครับผม ดูฝาสวย โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะดู สวยๆนะครับผมนี่ ฝาเดิมนะฝาเดิมนะครับผมนี่ 4 wheel คันนี้แนะนำนะสีขาว เลขไมล์ 149,000 นะครับราคา 699,000 บาทนะสำหรับคันนี้นะสวยนะคันนี้ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมานะเดี๋ยวถ่ายไว้ให้ ยางปี 23 นะครับคันนี้นะกุญแจครบด้วย2ชุดนะคันนี้ นะ2ชุดครบๆเลย นะครับผม มาดูอีกคันหนึ่งที่ รอใบปล่อยนะคันนี้เป็นอัลติส สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ดูภายในนี่ นะครับสวยๆเลย ไมล์ 84,000 นี่นะ <coughs> ราคา 359,000 บาทนะคันนี้ กุญแจก็ครบเหมือนกันนะครบๆเลย ใครหาอยู่นะตอนนี้แซมมีเป็นปี 17 นะ ปี 17 รถสวยๆ ไมล์อยู่ประมาณ 190,000 แต่รถสวยนะรถเข้าสู่ตลอด นะครับสวยๆเลยนะมา สนใจไงทักมานะแล้วก็ มาดูคันนี้ดีกว่าที่แซมแนะนำ อย่างแรงเลยรถปี 2021 <coughs> นี่ปี 21 นะเป็น Smart Cab มี Carryboy ด้วยปี 21 นะนี่ เนี่ยสวยมากบอกเลยว่าสวยเลยคันนี้กริป นี่ นะให้ดูข้างล่างก่อนไม่หนิมเลยนี่ เนี่ย สวยๆเลยนะ นี่นะปี 21 ดู เนี่ย ไมล์ 88,000 กิโลเมตร นะ Smart Cab นะครับผม นี่ ได้จอระบบสัมผัสนะครับนี่นะ แล้วก็ดูสำเนาเล่มก่อน นี่ปี 21.22 นะครับ <coughs> ตัวนี้นะ 21.22 ราคาคันนี้อยู่ 389,000 บาทเองคันเนี้ย ราคาถูกราคาดีเลย นะรถสวยบอกเลยคันนี้รถสวยนะ นี่นะแคปไว้เลย นี่ 9806 นะ 389,000 บาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะ นี่หน้าหล่อ นี่หน้าหล่อนะคันนี้หน้าหล่อ หล่อสมชื่อจริงๆ Smart Cab เกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับผมมี Carryboy 389,000 บาทนะคันนี้ สนใจยังไงก็โทรมาแล้วกัน นะครับผม ประมาณนี้คลิปนี้นะก็มาพามาดูอีกสาขาหนึ่งนะกาญจนาภิเษก เพิ่งเปิดเมื่อตอนต้นเดือนนี้เลยนะเนี่ย แซมก็เพิ่งมาวันนี้วันแรกเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวก็จะกลับไปที่สาขาบางนาแล้วนะครับนัดลูกค้าไว้อยู่นะครับผม โอเคครับผมใครสนใจยังไงก็โทรมาแล้วกันนะ เบอร์เดิม 0863543692 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะทุกคนไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ